อย่าเลยไว้ ไปกันเถอะนะคะ
ไปเลยค่ะ ตอนนี้ม่อมปอก็ได้รับมาแล้วเลยได้ป้าเจ้าป้ามาซื้อคน
ใช่แล้วค่ะ
ฉันอยากเห็นเจ้าป้าก็ฉันไม่เคยเห็นที่กัน เจ้าป้านี่ไม่รู้ว่าเป็นหนอเป็นสากไก่อะไรแบบนี้ อยากจะไปเห็นกับตากัน
เพราะนั้นแล้วพี่ค่ะคิดว่าชาวป่าชาวเมืองนี่ก็คงจะต้องงงอะไรก็ไม่รู้
ต้องเป็นตอนนั้นแล้วกันเพราะไม่เคยเห็นจากความสว่างสว่าง เพียงแต่เมื่อจะจับลูกไก่เพื่อนมาจากใต้นี่ค่ะ ตอนนี้ก็คงจะไม่เฉียงกับแจ้งสว่างแต่ก็คงจะต้องน่าเห็นดูเขา ที่ฉันพาก้องไปหมาก็เป็นคนดามากหลากไม้แล้วก็เป็นก๋วยเตี๋ยวหลาดหน้า อาหารหวานอาหารข้าวเทียมไม่ตอมเลยแต่ไม่รู้ก็อยู่จะกินไหมกัน เราก็ไม่ใช่เป็นคนเหมือนเราก็เป็นเจ้าดงเจ้าป่าถ้าเทียมมันเขาจะเป็นสัตว์เตี้ยนนั่นเลยค่ะ
ใช่เลยค่ะ
ถ้าเป็นหมูกับหมูเตี้ยน
เขาคงจะต้องเป็นสัตว์ป่าเลยใช่ไหมล่ะคะ
ฉะนั้นแล้วก็ไปเลยเลยค่ะแต่เรื่องว่าตะมานดีจังค่ะ
เขาบอกว่าตะมานอยู่ด้วย
ฉะนั้นเลยค่ะแต่ตกแต่งสวนดอกไม้ จนกระทั่งเดี๋ยวนี้เรื่องว่าสวนดอกไม้ในพวกนี้มาโยเพียง2 วัน ในราชอุทยานหลวงมันเววไปหมดแล้ว บ่อปลาก็สวยงามพันปลาต่างๆเลี้ยงเนี่ยจังหวะมันรู้จักเลี้ยง
เตรียมของเหล่านี้ที่เป็นรางวัลด้วยค่ะ
ก็ไปเลยเลยครับไปเลยค่ะ
ค่ะ ต้องมาหน้าเลยพระอาจารย์ไปอุทยานหลวง ใจจะกวางผู้นั้น ผู้ยามันมั่นใจ น้องอยากดูหน้าตาหน้าพี่นา ที่ป้าตามาว่า แต่นายรู้ไม่ได้ดอกสาว ว่าผู้นั้นล่อเท้านะ
แต่นายรู้ไม่ได้ดอกเจ้า ว่าปูนั้นล่อเท้านะ โอปัญจนามางานมายังเบิดบานใจ แต่นางดูไปไกลหน้าจะดมนา ตาจะดี ส่วนดอกไม้กระรามจะงามตา แต่โอเจ้าป่าก็แต่งไว้ มาชื่นกายจวงจี้ โดนดอกไม้ไล่ลากปีนางามากมี แกนางมองจำปาหรือจำปี ตลอดดอกไม้ไพร ดอกเป็นดอกกระดังอาที่พ่อกะปามาปลูกไว้ ดูจังอารามมามากมาย นางอดกัดมากันไม่ไหว ดอกไม้ยามเจ้า มันอ้อมก้าวสวงในก้ายอดใหญ่จมดอกไม้นะน้อง สดมค่ะ โอ้โหราชอุทยานหลวงของเรานี่น่าดูน่าชมมากจ้ะ
แม่เอ้ยแล่เลยค่ะ ส่วนดอกไม้แวววับจับใจ
ใช่เลยค่ะ นั่นดอกอะไรนั่นค่ะ
กันนั้นก็เรียกว่าดอกพะยอมค่ะ นั้นดอกกระดังอาดอกจำปีดอกจำปาดอกกุหลาบป่า
ค่ะ อดที่จะเด็ดดมไม่ได้แล้วค่ะ
ห้าปรือนะค่ะเด็ดดมนะค่ะนอกจากคนภายนอกกันก็ว่าแต่คนภายในนี่ไม่ปรือ
ทางนี้แต่นะคะอุ้ยสวยมากจ้ะ
แม่เอ้ยเจ้าป้าก็แต่งได้ห้าหมาก
นางดัดดมจำดอก แล้วตาลายปลาละมาลอก แล้วนางดัดดอกบัว แล้วนางดัดดอกบัว ดอกไม้นี่มันสวยจัง แล้วน้องดัดดอกดังอา แล้วน้องดัดดอกดังอา แล้วตัวนางฟ้าแจมไว้ มาแจมที่ปลายผมใหญ่ แล้วแจมที่ปลายผมใหญ่ โดนเจ้าแล้วกับเจ้าหยุด มาจมปุดก็ไปยอม แล้วนางจมปุดนอไปยอม เจ้ากริลมาอมหนักหน้า คือตัวจูดาตอลไว้ ตัวจูดาตอลไว้ สนมคะ มาดูทางนี้นะคะ
ไอ้ไรเลยกัน
ทางนี้มาทางนี้ก่อนเลยนะคะ เห็นไหมคะนั้นน่ะ
ใครอะครับ
ไม่แน่ค่ะ
แต่สำหรับคนคนนั้นต้องไม่ใช่ชาวป่าค่ะ ชาวป่าตัวมันไม่ใช่สีนั้นเลยค่ะชาวป่าตัวมันสีดำ
ถ้านั้นไปดูกันก่อนเลยนะคะเขาใครกันแน่
ไปเลยค่ะไปเลยค่ะ เฮ้ย ไอ้ย้อยกันกันแล้ว มาปั้นหนึ่งลาวหน่อยปันนี้นะว่ามนุษย์ส้มกับบัวมาตะกามาแลกายิกไปแลกันแล้ว
โอ้สนมคะคนนี้หล่อค่ะ
สวัสดีครับ คุณเป็นใครเนี่ย
อ๋อ เดี๋ยวค่ะฉันจะบอกค่ะ สนมคะมาดูตอนนี้เถอะนะคะ
พ่อแม่ตัวนี้พอแล่ได้กะ
นางยืนจ้องมองดูนะน้อง แล้วนางก็รู้มา หน้าตัวนางจ้ามองดูจะน้ำนางรู้ไหม พอบอกว่ากายเจ้าป่า แต่กายเล่ากว่าผู้นาย อุ้ยหล่อค่ะ นี่เลยค่ะชาวป่าที่เด็ดพ่อแกบอกอะ
ไม่ใช่เหลืองมาเร็วเขาเลยในใจชาวป่าแต่ก็ล้อกันปันนี้อะกะ ฮะตามแล่ที่กะแล่ที่แล่งได้ไหมฮะ
ถามดูแต่นะคะน้องไม่กล้าถามจ้ะ
ในกะฉันไปถามเองกะ
เฮ้เจ้าป่า เจ้าป่าแรงได้ไหมกะโอ้พูดได้ครับโอ้เบอร์แรงได้เหมือนคนน้องกันเร็วเนาะ โอ้นู่มา1,100แล้วตัวนู่มาแล้ว ใครอะครับก็ไม่แน่เลยครับ ถามดูดีกว่าว่าเขาเป็นใครอะครับตกใจผมหยันแก่ใจเยอะ ว่าคนจมกับบัววะ ไปเลยเตี้ยตู้ไฟ โอ้แม่เอ้ยตั้งไล่คนลูกกะแม่เอ้ยหลังตัวนี่ก็พอเล่ได้โตกับหลังตัวมันดำ ให้ยืนไม่กายอยู่เลยเนาะพอดียวกเปื่อยแล้ว ไอ้ก็ไม่เพื่อนให้ไม่รวยปักทำคือโย้ยไอ้ แล้วพวกคุณเป็นใครเลยครับ ฉันนี่คือเป็นสดมค่ะ โอ้สดมนี่คืออะไรเลยครับ โบมันก็ ไม่รู้จักสดม สดมว่าอะไรคำว่าสดมก็ไม่รู้ในราชวังยังแต่ไปตามกัน แต่ลุงแจ้งงั้นที่ฮกเราว่าแกเต่าแกแจ้งเต่าแกแจ้งรู้เจ้าเมืองก็แล้ว ให้เราหงไปเม็ด เดินตีนควันก็มาในเมือง ไอ้ต้นยืนเฉยๆนี่ปลาสะดมก่อนนะ มึงเคยเห็นไหมตัวคำว่าปลาสะดมเนี่ย ปลาสะดมนี่มีหลายชนิดนะ หลายชนิดเปลือ ปลาสะดมบางชนิดอันหวานนั่น แต่ปลาสะดมบางชนิดเป็ดเลย ปลาสะดมไรหล่ะเป็ดปลาสะดมจีนเลย ไม่รู้เลยเที่ยวแรกเอาใจเหรอ แต่สะดมนี้นะว่ากินไม่ได้ไว้นุ่มใจนี่กูต้องใส่ว่าน้านุ่มเปล่าจ้าป่องป่องแต่แรงเปรตเปรตนุ่งกันแล้วคนตานี้ เล่แต่น้องเลยทำตาว่านว่านว่านนุ่งปกติ แต่สำหรับชาวป่าคนนี้น่าสงสารกันนะคะค่ะ ก็โทษนะคะชาวป่าชื่ออะไรคะผมชื่อบุญนำครับอ๋อบุญนำ เฮ้ยน้องบุญนำปีนี้นึกแต่เด็กกัน นึกว่าเป็นชาวป่าเป็นหอเป็นอะไรเป็นหนูค่ะไม่ใช่หรอกครับผมก็คือมนุษย์ธรรมดานี่แหละครับ แล้ว พี่ชื่อไงเจอปุมปุยอ่ะ เป็นสดมขององค์หญิงเรวดี โอ้นี่คือองค์หญิงอะเนี่ย ใช่เลยเนาะนี่คือองค์หญิง กราบถวายบังคมพระยาค่ะองค์หญิง สดมคะก็พูดได้ด้วยก็รู้จักจะพูดด้วยแหมเอ้ยแข็งจริงๆจะผ่านนี้กันแล้วฉันนึกว่าคนรู้จักอีปูดีแรงคนเด็ดมีความคิดความอ่านนึกว่าอยู่แต่ในเมืองตกลงคนในป่าก็มีความคิดความอ่านก็แข็งนุค่ะ กิริยามารยาทดีไม่รู้เรียนจบไหนเด้อ นอกจากบุญนำแล้ว อีกคนเจอเปลือค่ะฮะจะพาปันที่ดำมันค่ะไอ้ยะ ยอมจะพาจ้องจานิดอยู่แล้วเลยวะ จะพาปันข้าวนี่จ้าบอกแค่ได้กับฉันอยากรู้ว่าจะพาปันดำมันชื่ออะไรค่ะคนนี้เจอบุญนำจะพาที่ดำมันเจอเปลือค่ะ บุญนุย บุญนุยค่ะครับ เจอได้ไงบุญนุยเจอจริงอันเบิร์ด ไอ้นั่นจะเบิร์ดคือเรา ใครอะเบิร์ด ปีเบิร์ดนะเฮ้ยตายแล้ว เบิร์ดนี่เบิร์ดนี่ไอ้เบิร์ดเป็นคนไทยว่าคนจีนเป็นคนรัง ใจนี่เล่นเชื่อเบิร์ด แซ่บ พุ่งดนตรีเนี่ยโยไว้นักร้องไอ้ใจจริงกันไทยนี่แม่มันก็ไทยปอมมันก็ไทยเนี่ยมันเจอไปในโยมัดบ่หนูโว้ หยัดแม่ แม่มันได้กับรังหรือไอ้มึงเฉยๆ หนูโว้มันจำภาษาไทย Yes sir เพราะว่า สัตว์นั้นเดี๋ยวนะ เนี่ยเจ้าพาคนนั้นเล่งเลยเล่งอังกฤษได้กัน Yes คนนัวกัน He ma you have he five he tao ma you have ไอ้ไรไม่ยอ เออแรกมึงกว้างไปได้ไปเด้อไอ้ปอเจ้มึงมารู้เรื่องไหม เขาบอก he ma you have มึงไม่ใช่รู้เรื่อง ตอนเราจริงไงแหละ เนี่ยเก่งหมากับคนนั้นก็ต้องใช้วันน่าจะเป็นลูกสมกันเลยหน้าไกลๆแต่ยอดว่าจริงตันยันไกลๆประธานาธิบดีอยู่ไอ้ยะ เคนตึงอะไรนะก็ ในหลังแรกเลยดิ ว่าดูแค่ว่าอย่าที่แม่ไม่นุ่นเลยแม่นุ่นฮีเท่า อันแปลว่าเพื่อกูว่าแต่ยืนอยู่ตรงนี้นุ่นล้อว่าเพื่อน
แย่งเลยสิแย่งเลยมึงแย่งเลยเดี๋ยวกูไม่เคยรู้เรื่องกัน
ว่าดูแค่เหยียดแม่ไอ้นุ่นเลย ร้อยจริงจริงร้อยจริงร้อยจริงจริง คนนู้นละกันคนจีนหรือคนไทยละกันคนนู้น จีน จีนปลื้นดำมันกลวยมก แรกภาษาจีนเป็นเลยปลื้นแรกไม่เป็น ลองแรกเลยดิ กล้วยแก่
กินไม่หลายฟ้า
มันแปลว่าเพื่อแปลว่ากล้วยแก่กินไม่ได้กว่าแต่ทุกแล้วหวานอาหารไว้เลย เจอเพื่อกับคนนั้นเตงน้องเตง เจ้าป้าเตงตามใจเรียกเจ้าป้าเตง ก็ได้เรียกไอ้เตงก็ได้ปีเตงก็ได้ชุดตีรักเตงก็ได้ชุดหัวใจเตงก็ได้แม่เอ้ยคำไรจัง เจ้าโจ้แต่ว่าแม่เอ้ย ทำตาเล็กตาน้อย อีกคนคนนู้นเจอเปลือเจอโตน้องก็เจอโต เจอโตนามสกุลตั้งกินตั้งคอตั้งกอโตตับตุ้น ตั้งปินเอวตั้งใส่ถุงบติก ไอ้ร้อยมันแกงเจ้ามันโอ้แล้วมัน ก็กับมาหลักแกงก็จนเฉืองเลยนะ กันนี้คือองค์หญิงต้องการที่จะมาเห็นกับตากัน แต่เสด็จพ่อบอกว่าได้มีเจ้าป่ามาสี่คนแต่เสด็จพ่อพามาแต่ในป่าแม่เอ้ยตกแต่งช่วยอยู่น่ารักจริงๆกันน่าอยู่น่าใช่น่าจะมาเที่ยวทุกวัน นี่ถ้าว่าชวนบายปนี้แล้วแน่นอนองค์หญิงจะต้องมา ชมราชอุทยานนี้เป็นประจำทุกวันเลยขอให้น้องบุญนำช่วยตกช่วยแต่งให้ช่วยผมจะพยายาม